จะเป็นยังไงถ้าเจ้าหญิงดิสนีย์ต้องมาเอาชีวิตรอดจากเทเคเทเคหรือว่าผีญี่ปุ่นตัวขาดครึ่งท่อนนั่นเองค่ะ หลายๆคนคงจะเคยได้ยินเรื่องเล่าของเทเคเทเคมาบ้างแล้วนะคะ ซึ่งมันน่ากลัวมาก โอเค ถ้าเชียร์เจ้าหญิงพระองค์ไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนเริ่มรับชม แล้วเราไปลุยกันเลย และนี่ค่ะ ผีสาวนักเรียนญี่ปุ่นของเราที่โดนรถไฟนะคะ ทับร่างนั่นเอง อุ้ยแล้วเขาเดินไปไหนอ่ะเขาเดินไปที่วาเจโรบี้ค่ะ วาเจโรบี้แล้วยังไง โอ้โหสาดกระสุนใส่แต่ว่าวาเจโรบี้ของเราหลบได้ค่ะ โอ้โหหลบแบบ The Matrix เลยทีเดียวโอ้โหเถื่อนมาก วาเจโรบี้คือแบบ เอ็ม วี พี ไปเลยอ่ะคุณผู้ชมดิฉันคิดว่าคลิปนี้เนี่ยวาเจโรบี้นี่แบบนำโด่งนำโด่งแน่นอนแล้วเดี๋ยวนะ และเดี๋ยวนะ ไม่ไม่ไม่ใช่เออโอ้โห แล้วเดินมาให้ผีหักคอทำไมคะเนี่ยวาเจโรบี้อุตส่าห์แบบหลบปืนน่ะคุณผู้ชม หลบปืนกลได้ แต่หลบการหักคอไม่ได้งงมากโอ้ยน่าเสียดายทำไมแบบว่าคนที่มี skill ถึงต้องแบบจากเราไปก่อนนะนานๆทีจะเจอแบบเจ้าหญิงปกป้องตัวเองอ่ะคุณผู้ชมรู้สึกตื่นเต้นแล้วแบบ โอ้ยแล้วมันก็ทำลายเราเนาะเราอุตส่าห์แบบดีใจอ่ะดีใจได้แค่แป๊บเดียวเท่านั้น เสร็จปุ๊บก็มายัดแซนด์วิชนะคะ ใส่ปากของราพันเซลเอื้อตุยไปเลย โอเคเดี๋ยวขอ reset นิดนึงนะคะมัน bug ค่ะ แล้วประเด็นคือแบบผีสาวของเราคือแบบเทเคเทเคทำไมเธอแบบไปนู่นไปนี่ไวมากเลย โอ้ตามตำนานเอ้ยหรือว่าแบบตามเรื่องเล่านะคะ ก็คือผีเทเคเทเคเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเหลือครึ่งท่อนใช่ไหมเพราะว่าโดนแบบว่ารถไฟบดขยี้แต่ว่าร่างของเธอเนี่ยยังคงแบบเคลื่อนไหวได้อะคุณผู้ชมคือไม่ตายในทันทีอะพยายามร้องขอความช่วยเหลือค่ะ ทั้งๆที่ตัวเหลือแค่ครึ่งท่อนน่ะ แต่แล้วก็ไม่มีใครคิดจะช่วยเหลือเธอเลยค่ะทำให้เธอเนี่ยแค้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็มาจัดการคนที่ยังมีชีวิตอยู่แบบนี้เนี่ยเองนะคะ ซึ่งก็ถือว่าหลอนมาก ตอนนี้ดิฉันพากเองแล้วดิฉันก็ขนลุกเองอ่ะคุณผู้ชมมันเป็นตำนานที่น่ากลัวมากเลย แต่เอาจริงๆก็แบบน่าสงสารด้วยนะ คนยังไม่ตายอ่ะคุณผู้ชมแต่แบบเดินไปแล้วไม่มีใครให้ความช่วยเหลือ คือแบบโอ้สงสาร แต่นี่ค่ะเขาไปไหนต่อโอ้โหแล้วเขาเดินเร็วมากคุณผู้ชมคือแบบเดินเร็วแบบจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าจะมีแค่ครึ่งท่อนก็เดินเร็วมากๆ แล้วก็โอ้โห จัดการย่างย่างไปเลยค่ะหมูหลานย่างไปเลยไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาไปเลยนะคะนะจังหวะนี้โอ้โหเถื่อนมากเลยแล้วดูดิเขาหัวเราะแบบสะใจมากเลยคือเขาต้องการจะแก้แค้นทุกคนที่ไม่ยอมช่วยเหลือเขาตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นั่นเองนะคะแล้วเขาเดินไปที่เลือดของสโนไวท์ค่ะแล้วก็บอกว่าโอ๊ยทำไมตัวนี้มันสกปรกจังเลยเหรอเนี่ยฉันต้องมาทำความสะอาดอีกแล้วน่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะก็แกเป็นคนฆ่าเขาอ่ะเลือดเขาก็เลยหล่นลงมาอยู่ตรงนี้ไงและซินโดเรลล่าของเรานะคะทำไมไม่หนีไปไงทำไมชอบอยู่โอเคหนีละหนีละหนีละถึงจะหนีไปยังไงก็ไม่รอดอยู่ดีนะคะโอ้โหเทเคเทเคของเราเดินมาหักคอ ซินโดเรลล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วณจังหวะนี้รองเท้าแก้วก็ไม่ช่วยอะไรแล้วนะคะ แล้วดูสภาพ <laughs> อุ้ยตาเหล่เลยลูกเอ้ย ไปค่ะ ไปค่ะ เดินมาต่อที่ตรงนี้นะคะ มีอันนากับออโรราอยู่ และแล้วคนที่โดนเป็นรายถัดไปก็คืออันนานั่นเองค่ะ โอ้โห บิดคอแบบว่าหมุนติ้วเลยอะโอ้ยตายแล้วเป็นคนที่แรงเยอะมากๆเลยนะคะ อุ้ยไม่ใช่คนสิเขาเป็นผีนะ โอ้ตาเหล่อีกคนนึงแล้วนะคะโอ้ยแล้วออโรรามาทำอะไร ออโรราหนีไปสิลูก โอ้ my god โอ้โหเฉาะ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 เอือโอ้โหเลือดนี่คือแบบนองมากเลยนะคะ เอาจริงๆการโดนฟันแบบรัวๆอย่างเงี้ย น่าจะเป็นอะไรที่ทรมานสุดๆไปเลยนะคะสำหรับออโรราของเราละนี่ ผีเทคเคของเรามีโทรศัพท์ด้วยค่ะ เนื่องจากว่านางเป็นวัยรุ่นน่ะเนาะก็ต้องมีการแชทกันบ้าง คุณผู้ชมแล้วดูนี่ดิ อยู่ดีๆก็มีเลือดออกจากแบบจากหน้าของนางอ่ะคุณผู้ชมท่าทางการตายของนางเนี่ยจะแบบน่าสะพรึงกลัวมากๆเลยนะ คือมันต้องทรมานมากแน่ๆเอาจริงๆนางก็น่าสงสารเหมือนกันนะ เอาจริงๆก็คือแอบหลอนเหมือนกันนะคะ ไม่เคยเห็นซิมแบบมีเลือดออกจากหน้าแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะดิฉันไม่ได้ลงมอดให้เลือดออกจากหน้าด้วยนะคุณผู้ชมแปลกมากๆเลยแล้วนี่เขาเดินมาตรงที่กลุ่มเจ้าหญิงตรงนี้ค่ะ กลุ่มเจ้าหญิงที่ไม่เคยรู้ร้อนรู้หนาวอะไรนี่แล้วเขาก็ทำการบดบดขยี้โมอาน่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้โหบดด้วยลำไส้ของนางนะคะ อุ้ยหลอนมากเลยอะแสดงว่าตอนที่นางกำลังจะตายเนี่ยไส้คงจะแบบลากพื้นเต็มไปหมดเลยอะคุณผู้ชมแล้วนางก็แบบพยายามใช้สองมือคาน แล้วก็ขอร้องความช่วยเหลือ ใครก็ได้ช่วยด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่แล้วก็ไม่มีใครช่วยนางก็เลยทำให้นางอะแค้นมากๆจนถึงกระทั่งขี่มอเตอร์ไซค์เลยค่ะใช่จนแบบแค้นจนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ฆ่าคน <laughs> อุ้ยตายละเมื่อกี้คือแบบใช้อะไรเหยียบคันเร่งคะถามจริงเถอะ <laughs> โอ้ยตายละมีแค่นี้ก็ยังจะอุตส่าห์ขับมอเตอร์ไซค์ได้นะคะสุดยอดจริงๆเลยโอ้โหโพคาฮอนทัสของเรานี่คือสวยมากๆเลยนะคะแล้วนางเดินไปต่อแล้วค่ะเดินไปที่เมริดานะคะแล้วเมริดาของเราก็โดนจ้วงคอเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเถื่อนมากเลยอ่ะแล้วแล้วตอนนี้นางก็น่าจะมีเพื่อนนะคะอยู่ที่รางรถไฟเยอะขึ้นแล้วนะคะก็จะเป็นแบบวิญญาณของเจ้าหญิงดิสนีย์อะไรแบบนี้อุ้ยหลอนนะ เทียน่ายังไงเทียน่าจะมีการป้องกันตัวเองไหมโอ้โหจากปืนไฟปืนนี้แล้วประเด็นคือดิฉันเพิ่งดูหนังที่เกี่ยวกับปืนไฟไปอ่ะคุณผู้ชมดิฉันแอบรู้สึกผิดกับเจ้าหญิงเลยอ่ะตอนดูอ่ะ <laughs> ตายแล้วแต่มันเป็นแค่เกมค่ะคุณผู้ชมเออยังไงก็ห้ามลอกเลียนแบบนะคะโอ้ยตอนนี้เราเหลือเจ้าหญิงประมาณโอ้ยตรงนี้มีแอเรียลนะคะแล้วก็เอลซ่านะคะกับเจ้าหญิงเบลนั่นเองเนาะโอ้ที่ยังรอดอยู่ตรงนี้ก็จะมีอยู่สามพระองค์นะคะและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นแจสมินแจสมินทำอะไรอยู่เดี๋ยวแจสมินกำลังคุยเล่นกับสัตว์น้อยน่ารักอยู่คุณผู้ชมอย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าคนที่รอดจะเป็นแจสมินเพราะว่าแจสมินไม่สนใจอะไรเลยเล่นกับสัตว์อยู่ค่ะเฮ้ยแล้วเขาเดินไปแล้วค่ะเขาเดินไปแล้วเขาเดินไปที่เจ้าหญิงแล้วพระองค์ไหนพระองค์ไหนจะโดนคะไหนดูซิโอ้ย เขาเดินออกมาแล้วค่ะแล้วยังไงต่ออู้ my god ลากหัวคมคมเอลซ่าไปเลยนะคะโอ้ no เอลซ่าของดิฉันโดนลากหัวคมๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะคะก็เหลือเจ้าหญิงอยู่สองพระองค์ทำไมไม่วิ่งหนีไปที่อื่นเล่า ก็วิ่งหนีไปที่อื่นซิจะได้รอดนะหรือไม่ก็ถ้าไม่วิ่งหนีไปที่อื่นเนี่ยก็ต้องมี skill การป้องกันตัวเข้าใจไหมเฮ้ยเขาเดินไปที่เจ้าหญิงเบลนะคะแล้วเขาก็ไปอยู่เฉยๆบ่นค่ะแล้วก็บ่นว่าหิวข้าวอ้าวผีเทเคเทเคของเราหิวข้าวแล้วก็จับยัดผ้าอ้อมนะคะปิดปากเจ้าหญิงเบลจนเหม็นตุยไปเลยค่ะโอ้ยตายแล้วตอนนี้เหลือแค่สองพระองค์เท่านั้นคุณผู้ชมก็คือแอเรียลแอเรียลกับแจสมินซึ่งแจสมินตอนนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่าแจสมินอยู่ไกลมากก็มาลุ้นกันนะคะว่าเขาเนี่ยจะจัดการแจสมินหรือว่าจะจัดการแอเรียลกันแน่แต่ตอนนี้เดินมาที่แอเรียลค่ะต้องคาดหวังแล้วนะคะว่าแอเรียลเนี่ยจะมี skill การป้องกันตัวเอือโอ้โห จับแซนด์วิชยัดปากเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโอ้เสียใจด้วยนะคะสำหรับคนที่เชียร์แอเรียลโอเคค่ะคุณผู้ชมยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับแจสมินด้วยนะคะโอ้โห กินเบอร์เกอร์แบบชิลมากเลยอ่ะแจสมินคือแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวอะไรเลยนะคะเนี่ยแล้วดูสิสัตว์น้อยพวกนี้มันน่ารักอย่างกับอะไรอ่ะคุณผู้ชมก็ไม่แปลกใจเนาะที่แจสมินจะมาเล่นกับสัตว์น้อยพวกนี้เอ้ยน่ารักจังเลยโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ